โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราพาน้องโทโก้และน้องชบานะมาฉีดวัคซีนนะครับนี่ นี่อันนี้ก็คือน้องเรบอนน้องชบาและโทโก้แต่ที่เห็นจัดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทุกครั้งเราต้องจัดแบบนี้ไม่ใช่นะแล้วมีเซิร์ฟสเก็ตมีอะไรมาใหม่ ก็คือเราจะไปเพชรบุรีใช่ไหมเราก็เลยจัดไว้อย่างนี้ แล้วต้องเอาน้องน้องสองตัวไปด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือพ่อกอล์ฟไม่อยู่นะทำงานเดี๋ยวเราต้องไปรับพ่อกอล์ฟด้วยโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะพาโทโก้นะครับกับชบาลงไปเลยชบาเนี่ยเขาอุ้มได้ใช่ไหมแต่โทโก้นี่คือตัวหนักแล้วไงอุ้มไม่ค่อยได้แล้วตอนแบบเนี้ยรถมันสวนมันอะไรเงี้ยกลัวน้องจะคึกแล้วน้องวิ่งออกไปนะครับเราก็เดี๋ยวจะใส่สายจูงให้โทโก้ แล้วโทโก้นี่หนูตัดหูวัว
กัดหูวัวนะไม่กัดเบาะแม่นะ นี่ชบา เลบอนอยู่กับชบา นะมึน ส่วนโทโก้ โทโก้อยู่กับพี่คิวตัวเบลเกิ้งเกิ้ง
หน้า
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเดินทางแล้วจัดเบาะแบบเนี้ยเพราะเจ้าสอง นี่แท้ๆเลยเจ้าสองพี่น้อง อ่ะใส่ไว้
ความจริงมันใส่ยากเพราะโทโก้มันนอนอยู่เนี่ย
โอเค อ่าได้เดี๋ยวพี่ใส่ได้ละใจเย็นใจเย็นค่ะที่รัก
โอเคได้ละ ไปในคลินิกเลยนะครับ
ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยน้องวิ่งเหมือนจะอยากจะวิ่งแต่มันลื่นนะ
ก็ปะ
ก็ปะ
เหมือนด็อกเตอร์เพชรเลยนะ
ลูกก็ไม่เคยมาก็งงตรงนี้ใช่ไหม
ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวเมีย
เฮ้ยอยากจะไป
ค่ะ อันนี้อายุมากแล้วค่ะแก่แล้วค่ะสิบกว่าปี
มาลงมาลงมาตื่นเต้นทุกอย่างเลยนี่
กี่โล ให้น้องให้น้อง
ไซบีเรียก็ตัวโต
สิบสามโล
สิบสามจุดสองโอ้โหว่าแล้วมายกหนัก
ระวังน้องนะลูก
อันเดือนหนึ่งปี ที่อยู่แฟลตกันก็เลยไง
อุ้ยเดี๋ยว
ในทหาร
อ๋อรู้แล้ว
เขาเขาอยากลง
น้องตัวเมียแก่แล้วค่ะสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
โอ
ขาเดิน้ไม่ได้แล้วเขากระดูกเสื่อมค่ะ
สามสี่ใช่ค่ะ
ก็ถ่าย
อ้าวระวังน้องใครไอ้นี่นะลูกน้องยังไม่รู้
น้องตกใจโอ้โห
อ่ะพี่คิว
โอ้เขาไม่ทำอะไรหรอก
พี่คิวถือนี่เดี๋ยวแม่จับ
อยากเล่นไงคือไซบีเรียนก็จะขี้เล่นมากเนาะ
ใช่
จะขี้เล่น
เออเมื่อกี้มันมีใบเล็กของน้องอยู่
จะเล่นอย่างเดียวอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราสองตัวไงอ้วนตัวใหญ่เนี่ยเพิ่งลูกนี่สี่เดือน
ให้นะคะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใบเล็ก มีช่องของน้อง อ๋อ
แต่ว่าถ่ายน้องหมาเนาะ
ใช่ค่ะถ่ายน้องหมาไม่ถ่ายติดพี่นะลูก
โอ้ยตกใจ
แล้วรอเรารอ
โอ้ชบานิ่งมากแบบมากที่สุด
ใช่
เหมือนมาบ่อยอะแต่จริงๆมาครั้งเดียว
จะได้ไปเที่ยวได้ ทำไมเก่งจัง
โตโก้มองแบบมุ่นน่าอร่อย
โอ้คุณปกติคุณไม่ดื้อนี่ทำไมวันนี้คุณดื้อล่ะ
มันตื่นเต้นไงเพราะที่โน่นหมาน้อยมาก
อ๋อใช่
ที่โน่นมันไม่ไม่ต้องต่อคิว
ไม่ลงนะคะอึดๆอยู่ค่ะ
เออใช่ไหม เด็กซนต้องไม่ร้องค่ะ
ใช่ โซนอึดถึกอยู่ค่ะตัวเนี้ย
ใช่
ไม่ร้องเลยไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร
ไม่ร้องเลย ทำอะไรก็ได้ ได้เสร็จแล้ว
คุณเก่งเกินไป
ดีใจเสียใจมีอยู่หน้าเดียวครับ เอาละโทโก้นี่แหละจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่จับน้องค่ะลูกเดี๋ยวแม่จับน้องให้หนู
เพราะครั้งที่แล้วมาอีกทีหนึ่ง
เหรอ
หนูใส่ใส่
เขาชิน ลูกเข็มมาที่อีกแบบนานมาก
อันนี้ก็ถ่ายพยาธิเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อันนี้ฉีดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้วตะกี้ไง
อ้าว ถ่ายแค่ตอนนี้
จับอันนี้ให้นะ มันไม่ไม่ได้นี้ค่ะแต่ว่า
ไปแล้ว เย่เสร็จแล้วเย่ไม่ซึมด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
แม่เอานี้ไปให้เลบอนนะ
อ่าได้
โอ้ ทีเดียว
ฉีดเหรอคะ
วัดไข้
อ๋อวัดได้ก้น
อ๋อว่ารูตูดก็ว่าแล้ว
อ่าวัดไข้เฉยๆอ่าโอเคโอเค
ลูก
เพราะวัดไข้หมาทุกตัวจะดิ้นแบบนี้นะแม่เพราะว่าแบบเหมือนอะเหมือนแบบอะไรยาวๆอ่ะก็คือเราฉีดวัคซีนมันเอ้ยเราตรวจโควิดตรงจมูกใช่ไหมวันนี้เหมือนตรวจตรงตูดยาว
จริงเหรอ แค่คิดก็เสียวแล้วอะ คิวลองไหมคิวเลยจะได้รับรู้ความรู้สึกน้อง
ๆไม่มันจะเห็นอะไรออกมานี่แหละ
น้องดื้อโท
อันนี้
เฮ้ยแล้วก็
โก้ ตัวนี้คุณแพ้ชบานะ
ใช่ใช่ใช่ปกติจะเก่งนะครับน้องจะเป็นอย่างนี้
ส่วนตัวนี้นั้นกินขนมพี่เขา กินขนมพี่เขาเนียนเลย ไม่ทำอะไรให้กินแต่ไม่ได้เรื่องเลยเขาฉีดยาอ้าวฉีดเสร็จแล้วเหรอหนูไม่ร้องสักแอะเลย
อืม มาดูตัวนี้ดีกว่านี่
ส่วนตัวนี้นั่นก็เก่งเหลือเกิน
นี่ใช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 ่
แต่เดี๋ยวเราต้องเดินทางนะเราอย่าดื้อนะ
อ่ากลัวโทโก้อย่างเดียวเพราะโทโก้ชอบตื่นสถานที่
โอเคไหม
เจวานี่คือเจออะไรก็ไม่ค่อยตื่น
ใช่ไหม ชบาดูพี่ดิดูพี่อีคิวไปถ่าย โอ้พี่จับให้หนู
คนนี้ไม่ค่อยร้อง
ชบาดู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 ตัว
ดูเป็นตัวอย่าง
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
นี้นะ
ตัวอย่างเอ้ยเก่งทั้งคู่
เฮ้ยเนียนไม่รู้
โอ้สุดยอดโอ้โหไม่รู้สึกเลย
แล้วเมื่อกี้คุณจะร้องทำไมคะวัดไข้
ไม่ชอบวัดไข้
อืมแต่หมาจากห้องข้างๆนี่คือ
เอ้ยหวานข้างข้างนอก
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รอสมุดรอสมุด
เมื่อกี้เราก็ได้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็อะไรบ้าง
คือแป๊บเดียวนะมียา
พี่คิวคุณลืมน้อง
มียาถ่ายพยาธิแล้วก็อะไรนะแล้วก็โรคพิษสุนัขบ้านะครับเมื่อกี้คือที่ลองไปก็คือหมอเขาฉีดมือเบามากนะฉีดค่อนข้างดีเลยนะแป๊บเดียวเอง
ชบาพี่คิวพี่คิวมาจับน้องเลยค่ะ